ถ้าเราคิดแล้วเราไม่ทำมันก็คืออากาศ มันจะมีทั้งหมดสามอย่างที่จะประสบความสำเร็จได้ หนึ่ง กล้าและลงมือทำ สอง คิดในแง่บวก สาม ออกจากกรอบที่ตัวเองยึดติดอยู่ แค่นั้นเอง ชื่อเอกชัย วรรณแก้วนะครับ เป็นวิทยากรนะครับ สอนศิลปะ แล้วก็ตอนนี้ก็เขียนหนังสือแล้วก็แสดงละครด้วย
วิทยากรเฮ้ยต้องมีอะไรที่มันแบบแปลกไปกว่าเดิมแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทึ่งแล้วก็แบบเฮ้ยเชิญคนนี้มาจริงๆหรอ
ตื่นเต้นก่อนเลยครับ
แทบจะน้ำตาไหล
ทุกคนอาจจะคิดว่าเราขาดโอกาส เราขาดความรู้ แต่จริงๆเราที่ขาดก็คือกำลังใจ
โหเขาทำได้ได้เยอะอะไรหลายๆอย่างได้เยอะมาก
หลายๆคนที่นั่งกันอยู่ มีโอกาสผมให้ขั้นต่ำเลยนะครับ คนละหนึ่งร้อย แต่สำหรับคนอย่างพวกผม ติดลบเลยหนึ่งร้อย
สิ่งที่เขาแสดงให้เห็นคือ แม้กระทั่งเขาไม่มีเหมือนที่เรามี แต่เขามีจิตใจที่แข็งแกร่งกว่าเราอีก
เอาเรามาทำกิจกรรมกัน
เขาให้ลองครั้งแรกก็คือให้เราเขียนด้วยมือซ้าย
ไม่ต้องสวยเอาแค่อ่านออก แล้วก็สุดๆของคุณที่คุณทำได้
พอเขียนด้วยมือซ้ายเสร็จปุ๊บใช้ปาก ใช้ปากเสร็จปุ๊บใช้ไหล่ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบเออ มันยากนะ
วันนี้จะเป็นวันที่รู้สึกว่าอึดอัดที่สุด
ก็อยากจะเลิกนะ แต่ก็เขียนต่อสิ อีกอีกเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งอีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่ง
ถ้าทำในสิ่งที่ไม่ถนัดครั้งแรกมันก็จะรู้สึกว่าไม่อยากทำ แต่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเอาชนะอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้
พอเราเห็นอะไรที่มันยากๆ เรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้ แต่ถ้าเราลงมือทำเราทำได้ไหมครับ
เออ มันก็ทำได้นะ
แต่ที่เราบอกว่ามันยากคือเราคิดไปเอง ทุกอย่างมันต้องผ่านอุปสรรค ต้องผ่านร้อนผ่านหนาว ถ้าคุณล้มอ่ะ แล้วคุณไม่ลุก มันก็คือล้มตลอดชีวิต แต่ถ้าคุณล้มลุกคลุกคลานแล้วคุณมายืนอยู่ แล้วมีคนตบมือ คุณเก่งว่ะ นั่นเนี่ยเขาเรียกว่ายืนอย่างสง่างามผมจะมีโจทย์ให้คุณนะครับ และคุณเขียนภาพตามจินตนาการคุณ
พี่เอกบอกว่าจะให้ทุกคนวาดรูปโดยที่วาดเป็นตัวผีเสื้อ แล้ววาดเป็นตัวดักแด้ สิ่งที่ผมคิดขึ้นมาก็เอาละ คนที่ไม่ชอบวาดรูปจะทำยังไงดีวะ
แล้วก็ตายแล้วเจอต่ออะไร <laughs> ทำงานศิลปะ
วิชาศิลปะเป็นวิชาที่ไม่ชอบมาตั้งแต่เด็ก
ตอนนี้รู้สึกเริ่มหนักใจแล้วครับ
คนที่ปีนเขาเอเวอเรสต์เป็นคนแรกเขาบอกว่าภูเขาที่สูงที่สุดที่ปีนยากที่สุดไม่ใช่เอเวอเรสต์ภูเขาที่ปีนยากที่สุดก็คือภูเขาในใจตัวเอง
เราคิดว่าทำไม่ได้ไปก่อนเนี่ยใจมันหายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ที่เราว่าน่าเกลียดน่าเกลียดก็ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่นะมันก็ดูโอเคอะ
ถ้าเราใช้เวลาคิดกับมันโดยที่เรายังไม่ลงมือทำมันก็ยังอยู่ในหัวนะครับ
ผมได้วาดรูปที่สวยที่สุดแล้วในความคิดของผม พอรูปนี้ผมไม่ได้ไปวาดเพื่อไปแข่งกับใคร ผมแข่งกับตัวเอง คือวันนี้ผมเอาชนะตัวเองได้
ถ้าเราไม่กล้าคิดไม่กล้าทำคุณก็เหมือนอยู่ในกรอบแต่คุณกล้าคิดกล้าทำกล้าออกมาจากกรอบของคุณเนี่ยคุณจะรู้ว่าเราก็ทำได้แต่ถ้าคุณคิดแล้วไม่ทำมันคืออากาศ เหมือนคำคำหนึ่งที่ผมเคยท่องไว้ตลอดผมจะบอกกับตัวเองที่เหนื่อยที่ท้อทุกครั้ง อย่าบอกตัวเองว่าทำไม่ได้เมื่อยังไม่ได้ทำทุกครั้งแล้วผมก็ได้ยืนทุกทุกวันนี้ครับ
Crack your comfort zone. Crack your cocoon.